ก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกทีเด็ดคริปโตแล้วก็ทองคำนะครับ วันนี้ก็ออกมาพบกันนอกสถานที่นะครับ เห็นโลโก้ข้างบนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน กาแฟอเมซอนนะครับ สาขาพุทธสาครนะครับ อุดหนุนเข้าละแก้วหนึ่งใช้สถานที่เขาหน่อยนะครับ วันนี้ก็มาพบครูจานะครับทำนาย Ethereum นะครับ ทุกวันพุธ วันนี้ก็พุธที่ 30 สิงหาคมนะครับ จากข่าว Grayscale ที่ชนะคดีนะครับ ETH ก็ดีดตัวตาม Bitcoin เลยนะครับ แต่ก็ยังทำนายว่าจะย่อลงมานะครับ ถึงแถวๆ 1,700 ถึง 1,680 USDT นะครับ ค่อยไปต่อนะครับ เป้าหมายต้องทะลุ 1,790 นะครับ แต่จะฝันใหญ่ก็คือต้องทะลุ 2,000 USDT ไปเลยนะครับ เทรนด์ใหญ่ยังเป็นขาลงนะครับ เชื่อว่าจะย่อหลุด 1,585 แล้วก็อาจจะลงมาแถวแบบลึกเลยนะครับ 1,495 ถึง 1,430 นะครับ ก็ย้ำนะครับ จะเป็นขาขึ้นต้องทะลุ 1,790 นะครับ ส่วนสาย day trade แนะนำว่าเน้นฝั่ง short ไว้นะครับ ไปขายกันแถวๆที่ 1,710 ถึง 1,705 นะครับ หรืออาจจะย่อลึกลงมาขายแถวๆ 1,690 ถึง 1,685 USDT กันเลย ก็เหมือนทุกครั้งนะครับครูจาไม่ได้มาชักชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้อง DYOR ด้วยตัวของทุกท่านเองนะครับ ชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์นะครับ อยากให้ทำนายเหรียญไหน หุ้นตัวไหนทองคำนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ